สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนสักตรงหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องกั้น ตรงนี้นะครับ ก็จะมาถ่ายขบวนรถ เอ่อถ้าแสงประมาณเนี้ย ทุกคนคงจะเดากันไม่ยากนะครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปดนะครับ กรุงเทพอเอ่อ กันตังกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจชื่อ ถนนตรงนี้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนไว้หน้าคลิปนะให้นะ ว่าเครื่องกั้นถนนตรงนี้คือถนนอะไรนะ เดี๋ยวจะแปะตรงชื่อคลิปให้นะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราจะมาถ่าย ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปด ที่ตรงนี้นะครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบหกตรงสถานีชุมทางทุ่งสง แล้วก็อีกหลายๆขบวนเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอเวลา เวลาก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมว่าอีกสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องกั้นน่าจะลงแล้ว เครื่องกั้นจะลงแล้วครับเมื่อ เครื่องกั้นลงนะลงแล้วนะครับ เสียงหัวรถจักรมานะน่าจะเป็นอัลสตอมนะ เป็นอัลสตอมนะ เป็นอัลสตอมเครื่องแคทเทอร์พิล่า สี่หนึ่งห้าสี่ เข้าจอดสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ ต่อกันกับขบวนแปดห้า ในสถานีชุมทางทุ่งสงกันนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่ถ่ายขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบหก นะครับ เปลี่ยนมาถ่ายตรง นี้นะครับ เป็นจุดตัดทางรถไฟ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะตัดใส่ชื่อลงไปให้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นซุ้มช่องเขานะครับ ก็อยู่ห่างจากสถานีรถไฟช่องเขา หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ บริเวณนี้ค่อนข้างสวยนะครับ นะครับ สวยจริงๆนะ คนถ่ายนะ ก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ คนที่จะมาถ่ายตรงนี้จริงๆนะ สวยด้วย หลายคนถามว่าทำไมผมอยู่กรุงเทพแล้วมาโผล่ใต้ได้ไง ก็ มี ก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ดูว่าผมมายังไงนะ ก็ไม่ได้มาโดยรถไฟหรอก เพราะ เพราะว่าอยากเปลี่ยนแบบว่าบรรยากาศเลยบ้าง เนาะ แต่ก็มาถ่ายรถไฟแบบว่าจุกๆกันให้ ทุกคนดูกันนะครับ ก็ตอนนี้ขบวน แปดหก เพิ่งออกมาจาก สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะ ใน ในโปรแกรมของเขาบอกว่า ออกจากสถานี โคกระโคกรามมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวให้พาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของ ตรงนี้ก็ ดูดีนะครับ สวยด้วย เป็นเครื่องกั้นเนาะ ก็จะมีขบวนรถผ่านตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศเงียบๆสงบ นะ เดี๋ยวเรารอขบวน แปดหก นะครับ ดังแล้วนะ รถจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวหัวจะเดี๋ยวหัวรถจักรจะโค้งมาสวยๆเลยนะ จากตรงนี้ ให้เดานะครับน่าน่าจะเป็น แน่นอนนะ คิว เอส วาย เดี๋ยวมาดูกันว่าหมายเลขอะไรครับ มาแล้วครับ เป็น Q คิว เอส วาย โค้งมาสวยๆเลยครับ แน่นอนนะ คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสองสามสี่ ไปแล้วนะครับขบวนแปดหก
ไฟกั้น
ก็ ก็รถไฟก็ จะมาแล้วนะครับ ขบวนแปดสิบสี่ อันนี้หลังจากที่ผมกินข้าวกลับมาแล้วนะครับ ไม่ใช่กินข้าวสิซื้อของกลับมาแล้วก็จะมานั่งกินที่สถานีนะครับ ใครมานั่งกินสถานีนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับไม่ร้อนเลยนะครับ
พรุ่งนี้ถามยาดียาดีกินขนมจีนไหมพรุ่งนี้
เพราะว่าเนื่องจากว่า มี
ถามยาดีกินขนมจีน ขนมจีนอีกสักมื้อหนึ่งส่งท้าย
เพราะว่า มี
ไม่รู้จะ
เวลาเดินนะครับม
คือไม่รู้จะคิดอะไรอ่ะนึกไม่ออก
ี ลมโกรกมานะไม่ต้องกลัวร้อนเลย
นะ
ก็ขบวนแปดสิบสี่นะครับจะเข้าในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ
ถามแม่ดีว่าเอาไหมเหรอ
ไม่ใช่ถามยาดีกินไหมเอาไม่เอาเราไปซื้ออยู่แล้วไง
มาแล้วครับ
เออจะได้ไปรับมากินไง
เป็นเฮ้ยทำไมวันนี้ได้เป็นฮิตาชินะครับแปลกๆนะวันเนี้ย
มีกินอยู่แล้วพรุ่งนี้จะไปซื้อ เช้า
แปลกๆนะครับแปดสี่วันนี้ ได้ฮิตาชิ
แต่แต่ยาดีบอกเบื่อก็ไม่ต้องไปรับไง
แปลกๆนะครับวันนี้แปดสี่ วันนี้แปลกกว่าวันไหนเลยนะครับได้หัวรถจักรฮิตาชิทำขบวน เพราะว่าปกติจะต้องเป็นหัวรถจักร คิว เอส วาย นะ
อันนั้นที่พ่อมานี่ใช่ไหมดู
แต่วันนี้ได้ฮิตาชิแทน
โอ้โหทำไมเปิดไฟแล้วแสงตาขนาดนั้น
มา
เขาเพิ่งเปิดใช่ไหมเมื่อกี้ไม่เปิด
มันจะมืดแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้แสบตาเลยมองไฟไฟสูง คนขับสายตาไม่ค่อยดีเลยเปิดไฟ
ใช่เหรอไม่จริงเหรอ
เอาเอารีวิวเพิ่ม
แต่ท้องฟ้าสวยมากเลย
ก็รถไฟมาแล้วนะครับ
นี่ถ่ายไว้ดิเดี๋ยวแม่จะจะต้องการรีวิว
ค่อยๆมานะ
ตลาดนั้นเปล่านุ่น ตลาดคนเดิมเมื่อกี้ไม่ถ่ายแม่จะได้ทำคลิปอีกแล้ว
ก็รับห่วง ก็เตรียมตัวรับห่วงทางสะดวกนะครับ
ป้อนข้อมูล อ้าวทำไมจอดอ่ะ อ๋อก็ อ๋อจะชะลอชะลอรับไอ้นั่นเหรอของเหรอ
แปดสี่ แปดสี่ได้ฮิตาชินะวันเนี้ยคุณไหลเหรอ ได้ตำนานสีธงชาติครับสี่ห้าหนึ่งหก
ทางขวาผ่านนครมันตัง
นะ ไม่รู้ว่าสิ นี่เริ่มกลัวนะ โอ้ยทำไมไอ้นี่ไฟดับอ่ะมืดจังเลยอ่ะ ชั้นสามเนี่ยดูดิ ไฟเสียแน่เลยอ่ะ นะเนี่ย พัดลมไม่
แปดสี่จะออกแล้วนะครับ แปดสี่เสร็จแล้วหนึ่งเจ็ดสองจะมาต่อนะครับ ไปแล้วนะครับ
อิ่มแล้ว
อ่าไฟสีเขียวแล้วนะครับ สถานีชุมทางทุ่งสงให้สัญญาณปล่อยขบวนรถ ด่วนขบวนที่แปดสิบสี่นะครับ ตรังกรุงเทพอภิวัตร ออกจากสถานีครับ ออกแล้วนะครับขบวนแปดสิบสี่ วันนี้มาแปลกนะครับใช้หัวรถจักรฮิตาชิ อดีตสีธงชาตินะครับสี่ห้าหนึ่งหกทำขบวน ปกติแล้วจะใช้หัวรถจักร คิว เอส วาย ทำขบวนนะ ไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนหัวรถจักรหรือเปล่านะ มาไปแล้วนะครับตู้สุดท้ายบชส หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ก็เดี๋ยว รอขบวนแปดสิบสี่มาไม่ใช่ขออภัยครับขบวนหนึ่งเจ็ดสองสุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัตรมานะครับ
หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
หนึ่งเจ็ดสองนะครับ
Attention please, the arriving train is the rapid train number
สุไหงโกลกกรุง สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ
from Sungei Golok to กรุงเทพอภิวัฒน์
ขบวนสุดท้ายแล้วครับสำหรับวันนี้
Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number one. Thank you.
ไม่ได้ถ่ายรถสินค้านะครับ ขออภัยเลยครับที่ไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายรถสินค้า โอเคครับเป็น คิว เอส วาย ได้ยินเสียงหวีดมาแล้วนะครับ เป็น คิว เอส วาย นะครับ กำลังจะเข้าสถานี ชุมทางทุ่งสงนะครับ
โปรดทราบค่ะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารผู้โดยสารให้ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่ง
เปิดหวีดแล้วครับ
โปรดพยายามจากเส้นประสีขาวด้วยค่ะ
ปิดไฟ อ่า ห้าสองสองสองนะครับสำหรับหัวรถจาก เค เอส วาย
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
จอดแล้วนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
รถหนึ่งเจ็ดสองจะออกแล้ว หนึ่งเจ็ดสองออกแล้วจอดของจันดีนะครับ ถึงแม้รถจะเข้ามาก่อนเวลาหกนาทีนะครับแต่ว่ารถต้องจอดรอเวลาออกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไปแล้วครับตู้สุดท้ายวชสหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ